คนรอแนวมันทอแล้วน้ออาย น้ออายหรือทั้งใจไอเหินห่างสร้างมาป่าปล่อยห่างปล่อยห่างให้นางเศร้าดอกหัวใจ คนเคยสัญญาใจว่าฮักแท้ สิดูแลเบิดเสียงสร้างมาทิมให้อ้างว้างให้นางเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้มแต่เกลือเข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่มีใยดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอาย สั่งลืมไหลคักแท้น้อหักเขานั่งคนเหงาท่าเจ้าสู้มือเกือบแม่นตายอุ่นตัวอาย นั่งเศร้าฟูมฟายเหลียวมองหาอายไปอยู่ไส จำใจต้องรอ เรื่อยไป มองมือใดสิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีภัยดอกเด้ออายจ้าสิเฝ้ารอวันอายคืนหน้ากลับคืนมาหา สาวนา คน รอ
พี่น้องไอ้บรรณิกามาที่มนเทียนทองนครใหญ่อัศนัยพระบาทไทยข้องบ้านนางเมืองเราหางมีลูกหน่อยน้ำหนอเป็นทรายพระโอรสแสนเกษมต่อนิท่านในตอนนี้พี่น้อง
นิทานก่อนบนนี้ กวีแต่งแถลงไข นิทานไทยภูมิหลังให้รับฟังเอาเรื่อง ใครพเดียงถึงเท้าแสนเกษมลูกทาน พระโอรสองค์กุมาร ลูกพญาทาโกสบายบ้างคู่สุแนว สุขสบายบ่แล้ว มีมาคนหอมไผก็ยอมทำตามคู่สุคนนำเท้า ชาวเมืองบานบ่มีไผสิคืนวาดปรารถนาว่าแล้วบ่มีแค้วขาดหมาย ทุกที่คงเขตคาย ล้วนแต่ยอมหมดแสนเกษมพระโอรสพ่อแม่ค่อยแพงหล่น
สีวิมลนั่งหน่อยผู้คอยเป็นเมียพี่ ในว่าที่ไม่สี ตอนไม่มาสีใหญ่หญิงมันจริงแท้ดอกแต่ใด ในฐานะเป็นลูกไผ่กษัตริย์ใหญ่องค์หลวง คนตั้งปวงก็ยินยอมอักถนอมนั่งไว้ รอแต่วันพระองค์เจ้าเสี่ยวเนืองเขาสอนบอน เสี่ยวเป็นคู่สอน องค์เท้านอพญาเอ๋ยพี่เอ๋ย
โอลสานุ่มหน่อยบ่าบาวเผาเสงี่ยม ศักดิ์ศรีเทียมราชาพอพระองค์ปานนั้น อายุสั้นสาเข่า17 ปีพ่วงเป็นบ่าวหัวใจจูบเจ้าเจ้าอยากหาเล่นเที่ยวสะเวง
น้อยนาดลาแก้วคาสีวิมลเป็นคู่ข้องเคียงกายพี่พระองค์อ้วนเจ้าเสด็จพี่เพคะสีวิมลขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เป็นอย่างละสิวิมล
ยามใดเสด็จพี่น่ะสิบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่น่ะจัดการแต่งงานให้เฮาสองคนเพคะสีวิมลก็มาอยู่น้ำเสด็จพี่ตั้งโดนตั้งนานแล้วยังบ่เห็นเสด็จพี่น่ะไปบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ในเรื่องนี้เลยเพคะ
นี่น้องสิวิมล เธอก็มาอยู่กับพี่นี่หลายปีแล้วดิ เราก็ยังให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอแล้วดิ
สู่ขอซื่อๆวันนี้แม่
สิวิมลยังจะต้องการแต่งงานอีกหรือ เธอถามพี่ทุกมือทุกมือพี่เองก็รำคาญพี่เองก็เบื่อเข้าใจบ่สิวิมลพี่เบื่อ
เสด็จพี่คะอย่าเฝ้าเบื่อสิเพคะกะน้องสิวิมลน่ะย่างไปทางใดก็อยากอายคนถามไปทั่วเมียเพคะว่ายามใดสิแต่งงานสิแต่งงานว่าจังซี่ล่ะเพคะ
คันเธออยากอายเธอก็กลับบ้านเธอไปเลยพี่บ่ได้ว่า
เสด็จพี่น่ะ
อ้าว แสนเกษมศรีวิมล
เสด็จพ่อเสด็จแม่
พากันคุยอีหยังเสียงดังเออาไว้ไว้จังเลยล่ะลูกฮะ
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเถิดพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ว่าจังไดล่ะ
เดี๋ยวนี้ลูกส่งเศร้าบ่มีเหงาเบยสวง อยากไปชมดานกวงให้หายห่อนย้อนกาย ขอแต่พระบาทไทยทรงโปรดกรุณา พระบิดาพระมารดาเสวาใดเดี๋ยวนี้พระยาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้บุตรตาเท่าในใจห่อนเฮงคิดอยากไปเที่ยวดาวให้มันหายห่อนสวงใจมาแม่ลูก
แม่นแล้วพะยะค่ะ
เสด็จพี่สิว่าจังไดล่ะเพคะสิให้ลูกไปบ่
ตามแต่ใจของเจ้าโอรสาเท้าหนุ่ม พ่อบ่ได้กล่าวห้ามขินขอทอยายดอกลูก
หมายความว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่อนุญาตแล้วบ่พะยะค่ะ
ถูกต้องแล้วลูก
แม่ละลูก
ขอพระทัยจอมเจ้าที่ทรงโปรดกรุณาภายโพด ลูกอยากไปลองน้ำหน้าว่ากวงให้สวงว่อน ต่างไปชมสาวเสือลิ่มชนลอท้า พ่อให้หายโศกง่วงหายห่อนย่อนพระทัยพะยะค่ะ
เสด็จพี่เพคะ ขั้นเสด็จพี่สิไปนะให้หม่อมฉันไปน้ำนะเพคะสิไปยังเกาะสิไปล่องแพ
สิไปลองเรือได้เดี๋ยวนี้สิวิมล
โอ้ไปล่องเรือนั่นล่ะเพคะเสด็จพี่ศรีวิมลก็อยากไปคือกันเพคะให้ศรีวิมลไปน้ำในเนาะเพคะเสด็จพี่เนาะเนาะ
โอ้ยก็จักว่าสิอยากไปอีหยังน้ำเพิ่นเนาะ
เอาก็ไปน้ำกันนี่ล่ะมันจังมวนเนาะ
ไปก็ไปได้อยู่ให้เพิ่นไปน้ำโลดพระองค์
นั่นเห็นบ่ไปน้ำกันล่ะเพคะ
หาแขมาเฮาก็ตีนแดกเพิ่นใส่โลด
มีแขตี
บ่รับรองแล้วเจ้าลงไปน้ำจักว่าแขจักว่าปิงแล้วสิเข้าเจ้าอ่ะ
ปิงหยังล่ะ
ปิงเข็ม
ปิงเข็ม
แม่น
ปิงข้าวมีบ่
ปิงข้าวบ่มีแล้ว
ตี
บ่ต้องไปดอกสิ
เอาละเอาละลูก ศรีวิมล
เพคะ
บ่ต้องไปน้ำดอกเพราะว่าเจ้าน่ะเป็นผู้ยิ่ง
ถูกต้องแล้วลูก
ให้ตั้งแต่แสนเกษมไปนะลูกเนาะ
เสด็จ
อยู่ว่างน้ำแม่นี่ละ
ถ้าเสด็จพี่ไปแล้วถ้าเสด็จพี่ไปมักสาวคนอื่นล่ะเพคะ
ศรีวิมลน่ะสิไปคิดยากอีหยังล่ะลูก ถึงจังใดศรีวิมลน่ะก็คือสีสะใภ้ของแม่อยู่แล้วแม่บ่เอาคนอื่นมาเป็นลูกสะใภ้ดอกลูก
เพคะเสด็จแม่
เอาละแสนเกษมฟังเด้อแม่สิบอกเด้อลูกเด้อ พาแม่เจ้า เยี่ยมอวยมา แล้วจังมีคำจา ต่อบาคันเท้า ให้เจ้าไปดีทอน ข่าวพ้นลูกของแม่ ไปชมด่านชมกระแส ในนาทีแม่น้ำตามแท้แต่ใจ อันโลกาพยาธิหายอย่ามาเบียดบังหา โอ้น้องขวัญเพ่งตา ข้าแพงพันล้าน ขันเจ้าสำลันแล้วให้ขึ้นวังมา แม่
เปล่ามานะเพคะ
แม่สิคอยอยู่ทาง ขันไปแล้ว ให้ตามา ลูกแม่ รีบไปแล้วก็รีบมาเด้อลูกเด้อ
เพชรน้ำมัก ดูแลองค์ชายให้ดีนะ
บ่ต้องห่วงดอกพระองค์ข้าน้อยสิปกป้องเบิดนั่นล่ะอีหยังมากอะไรขนาด
ไปขันนังสารเขากับเขาพักผ่อนกัน
เชิญเลยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
วันเจ้า กินดองอายนั่งมองอยู่ในวงเล่า มือนี้น้อคนหักเฮาเจ้าสิเป็นของเขาคนดี บากหน้ามางานเพื่อยืนยันร่วมเป็นสักขี อวยพรวันเธอโชคดีทั้งที่ต้องฝืนแทบยืนบ่ไหว โทษเด้อคนงามถ้ายามผู้แขนอายมีน้ำตาหยดลงเปื้อนมือน้องอย่าถือสาขอจงเห็นใจถึงจบทางฝันขอแค่ร่วมงานผู้แขนป้อนใคร บ่ได้เป็นเจ้าบ่าวนั่งไกล มาเพื่ออวยชัยได้เครื่องกัน เจ้ากินดองอายคนมองกินเหล้าเสียงเอินเอาควันบ่าวสาวน้องสิขาดใจ ตายเขาหยดน้ำสั่ง อายนั่งเอาเหล้ายอมใจเขาโจมผูกแขนป้อนไข่อายเตรียมถอนใจจากลา วันเจ้าวิวา อายกลืนน้ำตาแกล้มเหล้า จบลงละนอ ฮักเฮาจากนี้เจ้าเป็นของผู้ใหม่ ส่วนอายขอลาไปเช็ดน้ำตาไกลไกล ลบฟันให้คนของใจเสียงเอินส่งท้ายมาเด้อขวัญเอ่ย เจ้า กินดองอายคนมองกินเหล้าเสียงเอินเอาควันบ่าวสาวน้องเสียใจ ตายเขาหยด น้ำสั่ง อายนั่งเอาเหล้ายอมใจเขาโจมผูกแขนป้อนไข่อายเตรียมถอนใจจากลา วันเจ้าวิวา อายกลืนน้ำตาแกลมเล่า จบลงละนอ ฮักเฮาจากนี้เจ้าเป็นของผู้ใหม่ ส่วนอายขอลาไปเช็ดน้ำตาไกลไกล โลกฝันให้คนของใจเสียงเอินส่งท้ายมาเด้อ ขวัญเอ่ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เมษาการผ่านมือเดือนหาแห้งดอกมาถึง เอิ้นว่ายังคิมหันแผ่นดินแสนหอน จับเอาตอนนางลาสอยสุดาสิลงทาง ส่วนเอามัวพาตา พาขีนี้พี่เอื่อยมาลงเล่นแน่นาที ฮอดเดินหาวานี้ฮ้อนแห่งไฟเผา บ่อาจเน่าในเฮือนหากหวนเฮหนหอน ข้าวนั้นชมบางอ่อนน้องว่าจะดอมพี่ เวลาบ่ายพอดี เฮามาลอง ลงเล่น นาทีน้ำให้สวงวอนเอ่ยพี่เอ่ย สุมาลีเอ้ยดอนจ๋า
จ้า
ว่าจังไดล่ะเตรียมเนื้อเตรียมตัวพร้อมแล้วไปเอื้อย
ยายพร้อมแล้วยายพร้อมแล้วเบิ่งชุดใหญ่งามมาละ
เอ้าแม่นสุดอีหยังนี่เอ้ยดอน
ทูพีช
สุดทูพีดแบบใดอีก
อ้าวสูก็มาโวทูแปลว่าสองใช่ไหม
จ้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
โอ้ย เอ้ยดอน
ไม่หยัง
ใส่สุดแบบนี้บ่ย่านป่ามันตอดดิเอื้อย
โอ้ยมันตอดแย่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 จะไปพาสองมันเสียเงิน เอาสิลาจังซี่
จ้า
บ่ต้องเฮ็ดตู้พี่ดอกเขามาเห็นตุ่มโปง
เล่นตุ่มโปง
ตุ่มโปงอะ
แบบใดจ้าเอ้ยดอน
สู เอาสูเป็นสาววันนี้สูบ่เคยเห็นน้ำเป็นตุ่มโปงติเดี๋ยวนี้
บ่แล้ว
เบิ้งยายสิเด่นเป็นตัวอย่างเขากระโดดลงน้ำไปเขากระควักน้ำใส่นี่เขาแหม
ฮะ
ควักน้ำใส่ยังสี่แต่ว่าสูอย่าควักเลือกเด้อ
เป็นหยัง
เล็บมันสิไปถือกควักไกลๆ
ถึกหยังเอ้ยดอน
เบิ้ง อย่าไปซอ สื่อกูก็มีสูก็มีสิที่มาสอยเฮ็ดหยัง
อยากเห็นแล้วไอ้ดอน
อยากเห็นโอ๊ยแต่ว่าก่อนจะเห็นน้ำสูต้องร้องเพลงตีกลองน้ำให้ยายฟัง
จ้า เด่นลองเพลงตีก่อนน้ำ
ตีกลองน้ำมวน
นับแต่เป็นสาวขึ้นแฟนบ่มี สีซ่อนบอน คิดสะอ่อนอ้าวโอ้อวนอายไปอยู่ใส สร้างบ่มาอยู่ไกลให้น้องไฟฝันหา ให้เดน้อสิเอาเป็นพันยางห่วมผ้าไหมใจอาย น้องนี่เหงาแสนหอน กินหรือนอนคะนิ่งพี หรือน้องคนบ่ดีใส่บ่มา อยู่ไกล ป่านางไว้ อยู่ผู้เดียว เออ นี่น้อ ไอ้ดอน
ไม่หยัง
น้ำว่าเป็นแต่เย็นดีแท้
เรียนอยู่ลาป้าตินจุ่มลงไปว่าเป็นตะปาหลายแท้มาหยัง
แต่ว่า เอ้ยดอนน่ะเป็นเอื่อยมูให้เอ้ยดอนน่ะลงก่อน
ให้ใหญ่ลงก่อน
แมนจ้า
เอากูก็ไม่ลงพร้อมกูเนาะ ย่านกีฬา
ย่านปิง
ย่านทาที่นี่ยายสิไปก่อนเด้อเย็นนี้ดอก
จ้า ระวังเด้อไอ้ดอน เอาหนึ่ง
นี่ต่อไปเนาะกูจะโดนใส่ตะตัว
หนึ่งสองสาม
เย็นดีให้
เย็นดีป่ะไอ้ดอน
เย็นดี
ใส่บังนู่นน่ะสวัสดี
เย็นด้วยล่ะน้ำเย็นเย็นนี่เย็นดีดีล่ะดี
เฮ้ยเย็นนี่ลิตอะไอ้ดอน เอา
เย็นไปเอาเด้อ
เย็นนี่ลิตอะ
เอาน้ำใส่ตุ่มปวงก่อน
ดีป่ะไอ้ดอนดีป่ะ
โอ้ยดีให้ มันลอยแล้วล่ะมันลอยแล้ว
เอาทหาร
มันลอยแล้ว
ก็ดีแท้
เฝ้าไพ่เขา
เย็นป่ะ
แดดแห้งห้อนนี่เร็ว
เย็นแท้
โอ้ย
เย็นให้ก็ยังมา
โอ้เสียยงมันเอามาหาพ่อ
เร็วเร็วเร็วแดดแห้งห้อนนี่
ไม่ต้องลงมากก็ได้ดอกลาน้ำมันเลิก มองอีบ่เลิกลงได้อยู่
เอาพระองค์
แม่นหยังล่ะเสียหน้า
เบื้องบ้านนี่เมียงนี่แน่ขะหน่อย
เป็นหยังเดี๋ยวเนี่ย
มีหอดกระเทยเล่นน้ำ
กระเทยก็ว่ากระเทยซื้อ
กระเทยหยังละหยุด
กระเทยเท้า
ให้มันเท่าตากูนี่ล่ะชูยะเท่าให้ชูไปก้อนกูรอด
กูเบิ่งคักแล้วมันบ่แม่นกระเทยเท้า
แม่นหยังแม่นหยัง
ผีเสียนะ
โอ้ยเนาะ
เอา ละ
ไปดอน
โอ้ตายอย่าผู้ชาย รับขึ้นขึ้นจากน้ำ
ทหาร
ไปเยี่ยมตาไปเยี่ยม
เฝ้าเรือเขาทาแล้วเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเรือเขาทา
ไป
แล้ว
ไปลงพอลงยางรถเขาหน่อย นัก
ไปเฝ้าด้วยนะ
ขันจะให้โจมเอามาหาแม่มลำเยก็ดอก
พี่น้องเอ้ย
ไปซ้ำ
ผู้สาวบ้านนี่แม่มาผู้งามแท้ มูเจ้าเห็นคือเล่าวะ
เห็นอยู่เห็นเนาะเปีย
พี่น้องเอ้ย พ่อแต่ไม่เห็นน้องสาวเช่าไพ่ลงเล่นทา เจ็บอุราทอนเท้าข้าวนี่กะสร้างเป็น นี่เสนาทหาร พวกเจ้าจงติดตามหญิงสาวคนนั้นไปให้ได้ว่านั่งอยู่บ้านหลังใดไปเร็ว
ไปเอาดมกินมันไปมึงอ่ะ ตามซ้ำบังฮะ
กราบขอบคุณในวันนี้ อาลีต่อบ่ไลเสีย ยังจุนเจียจิลังยืนสื่นสุยามบ่ห้ามเบน อย่าเลิงเลิงคือน้ำใสงามเนาะคือแวน เสน่หาความลึงแกนจับสายแหนนบ่ลลวงควงคู่อยู่นิรันดร์กตัญญูต่อทาน พี่น้องเก่าบ่เศร้าถามคอยติดตามบ่ยอมวางห่างแต่ว่ายังพาเอา ขอเพียงเผากระพองพื้นพื้นสุธาบ่มู่มน เฮียมขอเยือนบังคมคุณ ความกาลุนที่ท่านเกือ อยู่เหนือเก่า กับมอมทุน โอ้ยนี่นะ
วันเปลี่ยนมือฤดูเปลี่ยนเป็นเดือนเดือนเลยกลายเป็นปีผ่านมาสู่วันนี้ โอ้ยเศรษฐีแสนสุขล้นได้กระมนเบยสวง ได้เจ้าคำคากวงแพงแก้วดอกอยู่เฮือน มีความสุขบ่เอือน สถานที่เฮือนตนบ่ได้วนเวียนถูกอยู่กายพ่ายพี ส่วนบุตรีเจริญกาวเป็นสาวงามผุดพอง เจ้าผู้ท้องคาลาน แพงตือสง่างามเดนอ ใน ยามนี้ เท่าสิไว้เอ้ย
ว่าจังไดเท่านี้
ข่อยเป็นห่วงลูกเฮา กับอีดอนมาพาน้องไปเล่นน้ำ แต่เว้นข่อยบายเขามาแล้วเด้ไ่เห็นลูกกลับขึ้นมาเลย
โอ้ยอย่าส่งเป็นห่วงไรทอเท่านี้เอ้ยนี่ก็ใกล้สิค่ำแล้วจากหน่อยเขาก็พากันมาดอก
ว่าให้ข่อยห่วงจังไดมัน
พ่อเสียทีแม่เสียที
ผิดสังเกตเอาเด้อ้าว
โอ้ยกูกายเฮียน
นั่นเห็นบ่
โอ้ยเกิดยังไงแล้วเจ้าค่ะ
แม่นหยังบัดนี้แม่นหยังบัดนี้ดอนมึงเป็นหยังบัดนี้
เป็นหยังดอน อีหยัง
พ่อจ๋าแม่จ๋า
อีฉันค่ะ หนูไปเล่นน้ำ
อ้าว
มีเพื่อนกับผู้ชายมาจะใส่เป็นสีเป็นซากลังเลียนตามคนมาเจ้าค่ะ
ปาดโทษ
เหลือจ้ะพ่อ
ลูก
พวกลูกอย่าหลายจ้ะพ่อ
สอยสุดา ดอนพาน้องขับในบ้านเขาเร็ว
เข้าไป
ไปลูก เดี๋ยวพ่อรับนาเอง มันเป็นผู้ใดเท่ามันบังอาจมาก รู้จักเศรษฐีท้องดีน้อยเกินไปซะแล้ว
ตามมา
รู้จักที่ต่ำที่สูงเดี๋ยวคอยจัดการมันเอง
เร็ว นี่น้ำห้อยมานี่ นี่ละห้อยไม่ยิ่งแลนไปนี่ละเอา
มึงมา
นี่ก็ห้อย มันห้อยผู้เฒ่าซ้ำบ่นี่ โอ้เอา ห้อยพ่อใหญ่นี่ตัวนี่โอ้ยพ่อใหญ่เห็นเด็กน้อยแล่นไก่ไปนี่บ่กับกระเทยผู้หนึ่ง
พ่อใหญ่แม่มึงตี
อะ
ฮะ
พ่อใหญ่แม่จังไหนเจ้านั่นเมีย
กูเป็นพ่อใหญ่เว้ย
ยังสันอ้าวสันอ้าวเจ้าเห็นเด็กน้อยแล่นไก่ไปนี่บ่สนะ
เอาพ่อมึงตี
เนี่ยเอาพ่อเกินผู้ลุงแล้วเนาะบาดนี้
เอาลูกปากคาดิแม่
โอ้ย นั่นเบิดโคตรกูละบัด
กูเศรษฐีท้องดีนะเว้ย
เศรษฐีท้องดีขี่ตะกัวใส่กับบ่เงึดดอกพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้แล้วมึงเฒ่าห้อมตายแล้วบ่เอิ้นพ่อใหญ่สิเอิ้นหยังเจ้าหูจักบ่ตุกข่อยมาน้ำไผนี่
แมน มึงมากับไผ
ตุกข่อยมาน้ำพระโอรสอันแสนกระแสมกูว่าถึกบ่
ถึก
เนี่ย
พระโอรส แสนเกษม
ว้ายเท่านี้โอ้ย
เอ้ย เท่า
โอ้ยโอ้ย
ตบปากบักถอๆให้จักบาทแน่ขนาด
พระองค์
แม่นละละท่านเศรษฐี
มึงจะปากดีเนอะ พระองค์เสด็จมาครั้งนี้ มีเรื่องใดสำคัญบ่น้องพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วเจ้าค่ะ
เล่าเองมาลองเรือ เห็นผู้สาวลงเล่นน้ำทรงงามหูงามตาถืกตาต้องใจซะเหลือเกิน ท่านเศรษฐีแม่นผู้ใดได้ย่างขึ้นเฮือนท่านมาวังหันเนี่ย
โอ้ ลูกสาวของผู้ข้าเองพระเจ้าค่ะ
ลูกสาว
แม่นแล้ว
แม่นแล้วเจ้าค่ะ
เรานั่งไปอยู่ใสล่ะ
เท่า ไปเอิ้นลูกสาวออกมา อีนางสอยสุดาเฮาไม่เท่า
ดอน ดอนเอ้ย
เจ้าค่ะ
พาน้องเอาน้ำเอาทามารับแขกบ้านแขกเมืองนี่ละ
มาเอาเสือมึงเด้อ
สอยสุดาลูก
มาลา
เอาน้ำมารับแขกให้พ่อเนี่ยลูกเร็ว
เอาอัน
เชิญกินน้ำก่อนเพคะ
ขอบใจได้หลาย พอแต่มาเห็นน้องแม่สีทองหัวใจต่าง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่